พาชมรถยนต์ไฟฟ้า 100% 3 รุ่นของ Hyundai ทำไมขายดีจนต้องยุติรถยนต์เครื่องยนต์สันดาปรุ่นอื่นๆของ Hyundai เดี๋ยววันนี้ผมเล่าให้ฟังครับ และจากสื่อข่าวในต่างประเทศนะครับ Hyundai มีการประกาศว่าจะมีการขายแต่เพียงรถยนต์ EV ไฟฟ้า 100% แต่เพียงอย่างเดียวเท่านั้นนะครับ โดยประเทศแรกนะครับที่จะมีการเริ่มต้นนะครับก็คือประเทศ Norway จะมีผลตั้งแต่วันที่ 1 มกราคม 2023 นี้ โดยจากยอดขายสะสมรวมนะครับของรถยนต์ในประเทศ Norway นะครับตั้งแต่ปี 2020 ถึง 2022 นะครับมีทั้งหมดประมาณ 25,000 คัน โดยพบว่ามากถึง 92% นะครับเป็นรถยนต์ไฟฟ้า EV 100% ซึ่งจากยอดขายสะสมรวมดังกล่าวนะครับทำให้ Hyundai ตัดสินใจนะครับปลดระวางตัว Hyundai Tucson และก็ตัว Hyundai Sonata นะครับซึ่งเป็นขุมพลัง PHEV นะครับ โดยตัวรถยนต์ไฟฟ้า 100% นะครับที่มีขายในประเทศ Norway นะครับก็จะมีตัว Hyundai Kona Electric นะครับแล้วก็มีตัว Ioniq 5 นะครับแล้วก็ตัว Ioniq 6 นะครับซึ่งมีการโชว์ตัวในงาน Motor Expo 2022 ที่ผ่านมานะครับ และในอนาคตนะครับ Hyundai ก็จะมีการเปิดตัว Hyundai Kona Electric ตัวใหม่นะครับที่มีการเปิดเผยว่านะครับจะมีขนาดใหญ่มากขึ้นกว่าเดิมแล้วก็มีความสวยงามมากขึ้นกว่าเดิมด้วยนะครับนอกจากนั้นนะครับก็จะมีตัว SUV ไซส์ใหญ่นะครับมาเสริมทัพนะครับเป็นชื่อรหัส Ioniq 7 นะครับซึ่งถือว่าน่าจับตามองเป็นอย่างยิ่งนะครับสำหรับรถยนต์ไฟฟ้าจากค่าย Hyundai นะครับ และสำหรับในตลาดประเทศไทยนะครับ Hyundai ก็ถือว่าจะมีการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่เหมือนกันนะครับโดยในปัจจุบันนะครับ Hyundai ก็ถูกดูแลด้วยตัวบริษัท Hyundai Motor Thailand นะครับซึ่งมีการร่วมทุนกับกลุ่มทุนญี่ปุ่นนะครับมีการดำเนินการมาตั้งแต่ช่วงปี 2007 นะครับถึงปี 2023 นะครับซึ่งในปี 2023 นี้นะครับจะมีการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่นะครับคือการเปลี่ยนแปลงผู้แทนจำหน่ายนะครับจากตัว Hyundai Motor Thailand เดิมถูกเปลี่ยนมือมาให้กับบริษัทแม่นะครับจากเกาหลีใต้โดยจะใช้ชื่อบริษัทว่า Hyundai Mobility Thailand นะครับมาพร้อมกับทุนจดทะเบียนบริษัทนะครับอยู่ที่ประมาณ 70 ล้านบาทนะครับ โดยรถที่คาดว่าจะมีการประเดิมการเปิดตัวรุ่นแรกนะครับจากการบริหารนะครับผู้แทนจำหน่ายรายใหม่ในประเทศไทยนะครับคาดว่าจะเป็นตัว Hyundai Ioniq 5 นะครับ ซึ่งจากเดิมนะครับมีแผนว่าจะมีการทำตลาดในช่วงเดือนพฤษภาคม 2022 ที่ผ่านมานะครับโดยถูกเลื่อนออกมานะครับซึ่งคาดว่าจะมีการเปิดตัวในช่วงปี 2023 นี้นะครับ โดยแผนของตัว Hyundai Ioniq 5 นะครับจากเดิมนะครับที่จะมีการนำเข้าจากประเทศเกาหลีใต้นะครับก็จะถูกเปลี่ยนนะครับโดยนำเข้าจากโรงงานในประเทศอินโดนีเซียแทนนะครับซึ่งมีการเริ่มผลิตพวงมาลัยขวาของตัว Hyundai Ioniq 5 นะครับในเดือนมีนา 2022 ที่ผ่านมา โดยการนำเข้านะครับก็จะใช้สิทธิ์ทางภาษีนะครับ AFTA หรือว่า ASEAN Free Trade Area นะครับเพื่อให้ได้ภาษีนำเข้า 0% โดยจะทำให้ราคาของตัว Hyundai Ioniq 5 นะครับมีราคาคาดว่าต่ำกว่า 2 ล้านบาทนะครับ โดยรายละเอียดของตัว Hyundai Ioniq 5 นะครับมีพิกัดใกล้เคียงกับตัว Honda CR-V และก็ตัว Mazda CX-5 นะครับ ซึ่งคู่แข่งโดยตรงนะครับถ้าเป็นรถยนต์ EV ด้วยกันนะครับก็จะมีตัว Subaru Solterra นะครับตัว Toyota bZ4X แล้วก็ตัว Nissan Ariya นะครับ โดยรายละเอียดสเปคแล้วก็ Powertrain เบื้องต้นของตัว Ioniq 5 นะครับคาดว่าจะมี 3 รูปแบบนะครับโดยจะแบ่งเป็นตัว Single Motor นะครับหรือว่ามอเตอร์เดี่ยวมาพร้อมกับรุ่น Standard Range กำลังจะอยู่ที่ 170 แรงม้า แรงบิดอยู่ที่ 350 นิวตันเมตร0ถึง100ทำได้ภายใน 8.5 วินาที ส่วนระยะทางวิ่งสูงสุดนะครับตามมาตรฐาน WLTP จะอยู่ที่ 383 กิโลเมตร ส่วนในตัวรุ่นถัดมานะครับมอเตอร์เดี่ยวเช่นเดียวกันนะครับเป็นรุ่น Long Range กำลังจะเพิ่มขึ้นเป็น 217 แรงม้า แรงบิดจะอยู่เท่ากัน 350 นิวตันเมตร และก็มาพร้อมกับอัตราเร่ง0ถึง100 อยู่ที่ 7.4 วินาที โดยระยะทางวิ่งสูงสุดนะครับจะอยู่ที่ 480 กิโลเมตร ส่วนตัวสเปคท็อปสุดนะครับจะมาพร้อมกับมอเตอร์คู่นะครับกำลังอยู่ที่ 305 แรงม้า แรงบิดอยู่ที่ 605 นิวตันเมตร อัตราเร่ง0ถึง100นะครับทำได้ภายใน 5.2 วินาที ส่วนระยะทางวิ่งสูงสุดนะครับจะอยู่ที่ 459 กิโลเมตร โดยในรุ่นมอเตอร์เดี่ยวนะครับจะมาพร้อมกับระบบขับเคลื่อนล้อหลัง และก็ในรุ่นมอเตอร์คู่นะครับจะมาพร้อมกับระบบขับเคลื่อน 4 ล้อ ส่วนในเรื่องของรูปลักษณ์การออกแบบและการดีไซน์นะครับถือว่ามีความโดดเด่นค่อนข้างมากเลยนะครับมีการออกแบบทั้งด้านนอกนะครับแล้วก็ด้านในนะครับที่เป็นแบบล้ำอนาคตนะครับแล้วก็ใช้เป็นแบบ minimal design ด้านหน้าตัวรถนะครับเมื่อมองนะครับจะให้อารมณ์คล้ายๆกับตัว Stormtrooper นะครับตัวละครใน Star Wars เลยนะครับ และนี่ก็จะเป็นรายละเอียดทั้งหมดนะครับของการอัปเดตข้อมูลข่าวสารนะครับของตัว Hyundai ทั้งในต่างประเทศและก็ในประเทศไทยนะครับ ซึ่งน่าจับตามองเป็นอย่างยิ่งนะครับสำหรับ Hyundai รถยนต์ EV 100% นะครับถ้ามีการทำตลาดตัว Ioniq 5 นะครับเปิดตัวมาราคาต่ำกว่า 2 ล้านบาทนะครับจะมีความน่าสนใจเป็นอย่างมากเลยนะครับและถ้าทุกท่านนะครับชอบข้อมูลแนวนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้กับทีมงานเราด้วยนะครับขอบคุณครับ